ไอ้ภูมิ
ไหนวะ
skibidi ไง
อ๋อ <laughs> อดี
เอ อต้องดูสักหน่อยแล้วต้องดูสักหน่อยแล้วเนี่ย ต้องดูสักหน่อยแล้ว
ต้องดูแล้วพัดจบไปไง
จบแล้วเนี่ย
ตอน 12จบแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จบแบบจบไปเลยไง
<laughs> จบไปเลย
ไอ้ไงเพลงวาวอ๋อจำไม่ได้ไอ้ตอนที่แล้วมันเพลงวาวแล้วไอ้เหี้ยมันดังแอก
อืม
แล้ว แม่งก็เพลงวาวมาเปิดแล้วเปิดทำไมวะไอ้เหี้ย เป็นเพลงเท่ดีนะ โอ้ เนี่ยจำได้เออเนี่ย ไอ้พวกโง่ ตายเถอะมึงอะจีเมนเนี่ย มันอันนี้อันเดิมเลยนี่บ่า
เออ
แล้วมันก็จะ ต่อจากนี้แหละ นี่เนี่ย โอ้ยเก่งซะแล้วผมเป็นไรเลย <laughs> ผมเป็นไรไปกันละ สรุปคือจีแมนแม่งโคตรกากไม่เหมือนในเกมเลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
เอ้า มันจะยิงระเบิด ไม่ใช่นางแอร์โคตรดีเนี่ย <laughs> ฟัน มันจะหนีวะเนี่ย ยิงปัด no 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 ยิง
No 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 no
มานี่ มึงอะมานี่ เอ้า ไอ้เหี้ยเป็นไรไปไหนสัตว์ ดูดพลังแล้วยิงกลับ โอ้ยเพื่อนคือที่เก่งเนี่ยเพื่อน ยิงเกาะยิงเกาะเอามาแพ้ได้อย่างเงี้ยเลยเอาไปกัดไอ้เหี้ยไปกัดปากเขา
ครับ
ไปกัดแขนเขา โอ้ยมึงเก่งอยู่ผมมึงเก่งอยู่เนี่ย
โอ้ย เอาเรื่องนี้สิ
อ๋อจะต้องควบคุมอีกแล้ว โอ้ย โดนอีกแล้วบ่
อีกแล้วบอก
โดนอีกแล้วบ่ มึงก็รอกูเล่นแน่ๆไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
เอออีกแล้ว
ด่าแม่งสิงเลยไอ้เหี้ยทีวีอ่ะ นี่ โยมมา เผา เลยเผา เจ๊ โดนอีกแล้วบ่ อะไรอ่ะโอ้
อะไรอ่ะ
มาบังเหรอ
โอ้วางระเบิดงงเลยปากกาดิ
<laughs> ตัววางระเบิด วางแล้วก็หนีโอ้ยพีจีพีเจ
เฮ้ย
พีจี อุ้ยอุ้ยขาดไอ้เหี้ย มีตัวพีจีด้วย เอาตะกล้องกูเป็นอะไรไปเนี่ย เฮ้ยดำดำ yes yes เสียดายกูเหี้ย
หายอย่างนี้ก็ปากกาดิ
เก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ ดำดำ yes yes ดำดำ
เออเยอะเยอะ
yes yes โอ้ย มาแล้ว นี่แทงเอามาจากไหนไม่รู้ ซัดเข้าไป
ศูนย์ศูนย์
โอ้ย
ศูนย์ละ
ศูนย์โอ้ย อ๋อมาชนดากกูอีก จีแบบแม่งบ้าไปเลย จีมัน เปิดลำโพง โอ้ยร้านไฟด้วยดิร้านบอส
โอ้
ต่อยเตะ อ๋อมันยังจะมาตายอีกบ่นี่หน้าปูดมาแล้วมึง
เออ
ตายเถอะมึงอะ เดี๋ยวก่อน เราต้องการฉันเนาะ เออกูต้องการหัวมึงอย่างเดียวพอแล้ว เอาไปอีกแล้วบอก เปิด โอ้ยัง โอ้ อะไรอีก
เอออีกยังมีอะไรอีก
บอกให้แล้ว เราต้องมีชีวิตรอด ควรอ่ะ มึงเรียนยังอีก
อย่างอีก
มึงเรียนยังอีก
ผมยังอย่างอีก
เขาไปแล้วบ่
โอ้
โอ้บอกควยเอ้ยไปอีกแล้ว
ไอ้นี่โคตรเก่งเลยเก่งเลย
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งโอ้หน้าบูดเลย ไปแล้วไอ้เหี้ย โมโหเลยอ่ะ
ขายไปตายสิ
เออ ไอ้เหี้ยไม่เมื่อไหร่มันจะตายวะไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยคนยืดเยื้อเลยสัตว์เขาไม่ด่ากันมั้งเหรอ ไอ้สัตว์ก็มาตีเลยจะไม่ตายดิมันเก่งอะไรยังไงวะไอ้เหี้ย ตอนแรกอย่างตัวที่โผล่มาดมเยสเยสมาเป็นกองทัพเก่งมันนั่นแหละบอกว่า สิเก่งแท้
โคตรเก่งเนี่ย
อันนั้นของบัวว่าแซมฟัน ที่มันตุยด่าวกัน
<laughs>
เหี้ยโอ้ สัตว์โมโห